เออ
เป็นโขดหินที่มันเป็น signature เลยนะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เอามาใหม่ จะเดินทางด้วยเรือโทงนะครับ ไป ที่เกาะ ห้องกันด้วยกันสี่คน เจ๊ เจ๊ไหวไหม ฮะ สภาพได้เหรอ
ได้อยู่
ฮะ
ถ้าเมื่อคืนไม่ได้
ไม่คือไม่ได้ เฮียไม่ดูแลเลยเฮีย
นึกว่าต้องไปโรงพยาบาลซะแล้ว
ก็ลุกขึ้น
เฮียต้องล้วง ต้องล้วงออกมา ต้องล้วง มือล้วง
อุ้ยท้องอืด
อันนี้เรือโทงนะครับ อันซัน
แต่แบบที่เรา
นำโชค
ไว้กับเกาะห้องใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วก็
อันนั้นไว้โปรแกรมสุดท้ายครับ
อ่า เดี๋ยวผมเรา
เกาะห้องสุดท้าย
คนมันเยอะ
ค่ะไอจุดชมวิวที่ว่าเดินขึ้นไปข้างบนอ่ะ
ก็คือไม่ได้ปิดนะเขาบอกแล้ว
อยู่เกาะห้องนะ
คือจุดชมวิวไม่ได้ปิดใช่ไหมฮะ
เผื่อว่าจะเดินขึ้น ไม่ปิดไม่ปิดค่ะเดินขึ้นไปได้เลย
ใช่ใช่เพราะว่าเหมือนมีข่าวมาว่า
เราจ่ายค่าอุทยานอย่างเดียวแล้วก็ขึ้นไปใช่ไหมครับ
ไม่ปิดไม่ปิด แล้วก็เดินขึ้นไปเลย มันจะอยู่ที่โซนเกาะห้องเลย
อ๋อโอเค
อ่า ไม่ปิดไปไปเดินได้ถ้าเราเดินไหวเราเดินได้อยู่แล้ว
ได้เลย
ถ้าไม่ไหวเราก็ไม่เดิน
มันไม่ปิด บางคนว่าไม่ไหวเนาะอ่ะถ้าไหว
เดี๋ยวผมอุ้มเมียผมขึ้นไปครับ
ได้เลย ได้สักครึ่งทางหรือเปล่า
แล้วแล้วนี้ต้องจ่าย
ได้จ่าย
จ่ายตอนนี้ใช่ไหม
เนี่ยผมขึ้นผมขึ้นไปอ่ะ
จ้ะ ขึ้นมาได้เลยไอ้สีแดงสีแดง
สีแดง
บังแดงนะ
ฝั่งแดง
บังแดง
ก็คือพี่แดงคนเดียวเนี่ยนะ
อ่าพี่แดงคนนี้แหละอ่า
อ้าวไม่มีมือสำรองเลยเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ชำนาญทาง
มือสำรองผมเองครับ
ไปทุกวันอ่า
ผมได้อยู่แล้ว
ก็พามาแล้วไงเออ
เรือโทงเรือยอดเรือแบบ
ขับไม่เป็นสักเรือหนึ่งที่พูดมา
ไม่ได้ครับที่พูด ไม่ได้เลยฮะ
ที่พูดมาคือไม่ได้สักสักสักเรือหนึ่งนั่งได้อย่างเดียว
โอเค
รองเท้าโยนขึ้นไปเลยจ้า อ่า ชิวๆ
ขอบคุณค่ะ
ล้างไฟก่อน
สีแดงขอบคุณค่ะสีแดง
อ่า
ไปเราขึ้นเรือนะ
เหมือนตากล้องคนเดียว
อุ้ยหอยเยอะ
Hello
อ่าจับหลังคานะคะ หลังคาหน่อยนะคะอ่าจุ่มลงไปเลยจ้า เฮ้ยจับหลังคานะคะ
ฮะ
น่าจะไม่ไม่ต้องก็ได้ค่ะ
น่าจะไม่โมนะครับเรือเพราะว่าไม่มีเส้นโมมันเอาออกหมดแล้ว
อ่าเพราะว่า
เอาเอาเส้นเมาออกหมดแล้วพี่บ่าวบอกนี่ เอาออกหมดแล้ว
โอ้โหเอกคนเดียวนี่ไปเลยอะ
เอ้ยเดี๋ยวเมื่อคืนกูก็กินน้อยนะ ไม่เป็นไรฮะ เออจริง กรีดกรายเลยจ้ากรีดกรายเลยจ้า มองกล้องนี้
อ่าเราอยู่ตรงจุดที่เรียกว่าเหลาเหลาดิงแล้วนะคะ จุดนี้ ตรงนี้โชคดีมากเลยน้ำนิ่งมาก แล้วก็แดดสวยแบบสวยมากเลย ดูนายแบบ
โอ้แจ๋วพี่โอ้โห
ดูนายแบบนายแบบ
อ่ะนัดถ่ายใหม่
นี่เกาะอะไรครับจุ๊บปี้ครับ
อ่านค่ะ
อะไรล่ะ
เกาะ เหลาลาดิง
เหลาลาดิง เป็นเกาะอยู่ทะเลฝั่งไหนของประเทศไทยครับ
อยู่เกาะห้องอันดามัน
อันดามัน <laughs>
รู้
รู้ บรรยากาศเกาะเหลาลาดิงนะครับ มีถ้ำ ถ้ำหรือเปล่าไม่น่าจะใช่ถ้ำ ระวังแมงกะพรุนบรรยากาศโดยรอบ เมียถอดชุดละ
อุ้ย ไปค่ะ
ไปค่ะไปไหนอะ
ตรงนี้ค่ะ อยากได้รูปตรงนี้ค่ะ
มันมาหาเรา
มือไปกับปลาประมาณ เออเพราะอันนี้ว่ามันมีอะไรนะ นะ เรียกปลาเต่าเหรอ
เนี่ยปลาเต็มไปหมดเลย
ไม่เคยเจอขาวๆมันเหรอ
หาดผักเบี้ย มันมันมันเล็กเงี้ย มีแค่จุกเดียว
นู่นนู่นนู่นเดี๋ยวต้องไปตรงนู้น
ฮะ ไปได้เหรอ
มันจะเป็นสันทราย
อ๋อตรงนู้นเหรอ ตรงนู้นสันทรายอ่ะ ตอนนี้เราอยู่หาดผักเบี้ยนะครับ จังหวัดกระบี่
ใช่ค่ะ
อ่า แต่น้อยนะ
แต่ต้องไปดูตรงนู้น
มันเจอแบบสันทราย
นู่นนู่นนู่นคน
ตรงนี้น่าจะเป็นสันทรายที่เข้ามาถ่ายรูปกัน ฮะ อะไรนะ
ตรงนี้ค่ะ
แต่ถ้าตรงนี้ อ๋อ อ่าวผักเบี้ยนะครับ ไม่มีใครเลยนะครับ นักท่องเที่ยวกลับไปละเมื่อกี้ชุดหนึ่งแต่เป็นคนไทยนะ อันนี้อยู่ด้วยกันสี่คนของเกาะนี้นะครับ อันนั้นพี่สาวพี่ชาย ไม่มีใคร มีแค่เราสี่คนเท่านั้น ถูกต้องไหมจ๊อบฟี่
ดีงามมากดูวิวเห็นปลา
อืม มีปลาด้วยเหรอ
มีชัดมาก
อันนี้คือน่าจะเป็นโขดหินที่มันเป็น signature เลยนะ เขาจะมาถ่ายกันตรงนี้แหละ จิฟฟี่ทำอะไร
ถ่ายรูป
เดินทางกลับขึ้นเรือไป ไปไหนอะ
เดี๋ยวเราจะไปลากูน
ลากูน
ใช่เป็นแบบเป็นลากูนเขาเรียกว่าไง
เวิ้งทะเลให้ดำน้ำใช่ไหม
ลากูนสามารถโดดน้ำได้เลย
อ๋อ เออขึ้นเรือนะครับ
สอง
อืม ตอนนี้เข้าถ้ำคู่นะครับ ลากูนของเกาะห้อง
ไม่ต้องถึง
มันจะมีเวิ้งทะเลอยู่ด้านใน อ่า ไม่มีเรือเลยอ่ะ นี่ มันต้องมาตอนนี้ ถ้าไม่มาตอนนี้จะมาตอนไหนล่ะครับผม ไม่มีเรือจริงๆ เฮ้ย
ฮัลโหลยูเราอยากไปนั่ง
จริง ไม่มีเรือจริง นี่คือลากูนของเขานะครับ อยู่เวิ้งทะเล ถามว่าทะเลใสไหม ก็ไม่ได้ใสมาก อ๋อ มีเรืออยู่หนึ่งลำ แต่ลากูนเป็นจุดดำน้ำอีกจุดหนึ่ง ดำน้ำได้เหรอ ไม่ได้นะ เพราะว่ามันไม่ใสนะ ใช่ป่ะ เกรง
จ๋า
ไม่ใสอ่ะ อันนี้มาโดดน้ำที่ลากูนเกาะห้องนะครับ กระบี่ เราได้ challenge ไปที่เกาะอีพีแล้ว นี้ขอโดดสักหน่อย น่าจะไม่เจ็บหลังนะ เพราะว่ามันเตี้ย ไปแล้วนะ
ไปเลยครับ เออ แปลก
ลงไหนขาลงบ้าง
ได้ได้ได้เมื่อกี้สวยอยู่ลงสวยอยู่
ตามมึงละกดดัน
สนุกกันเลยจ้า
หลังหลังหลัง
ไม่ไม่ไม่หลัง
สนุกกันเลยจ้า โดดน้ำที่เกาะ
ไม่ได้
ห้องกันนะคะ
ตอนนี้อยู่ในเกาะห้องนะครับจังหวัดกระบี่นะด้านบนนั้นเนี่ยเป็นจุดชมวิวนะเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนแต่เนี้ยกล้องถ่ายไม่ถึง บางแดงไปเลยบางแดงเลย เกาะห้องนะครับเกาะห้อง อ่าตอนนี้เดินเข้าเกาะห้องนะ เมื่อกี้เราเสียค่าค่าเข้าอุทยานหกสิบบาทนะ หกสิบบาทไม่ต้องไปเสียข้างบนแล้วเวง ไม่ต้องไปเสียค่าขึ้นไปดูวิวข้างบนแล้ว เราเดินขึ้นได้เลย ถามว่าจะเหลใส่ไหมไม่ใส่เลย ไม่ค่อยใส่เนาะ มันไม่เหมือนที่พีพีเนาะ
ใช่ คนละคือแบบ
ฮะ พีพีสวยกว่าเยอะ
แต่อันนี้ก็เรามาเพราะว่าเราจะมาเก็บเกาะที่เหลือ
เรามาเก็บกอดที่เหลือ ชดเชยอ่ะ
ไม่ใช่แล้ว
แก้มืออ่ะ
ไม่อ่ะ มันจะเป็นประสบการณ์ในการเก็บเกาะ
โอ้โห อะไรวะ
โอเค
หลงนี้ดีกว่าไหม
เดี๋ยวนะ
เออ ใสอยู่อ่ะ ก็ใสแบบ ไม่ค่อยอะ
ก็ยัง
หรือว่าใส
ใส่นะ
เหรอ อ๋อใสก็ใส
ถอดแว่นดูสิถอดแว่นดูสิได้เหรอ
ถอดมานานแล้ว แว่นไม่รู้ไปไหน
เรากินตรงนี้ก่อนเหรอหรือว่า
ทานข้าวตรงนี้ก่อนได้ครับเจ๊ กินเลยไหมล่ะกินเลยไหม
เรากินตรงนี้ก่อนเลย
กินเลยไหมเขาปูเสือกินเออเขาเสือมา
ไม่เราไม่มีเสื่อมันมีโต๊ะข้างในอยู่นะไม่
อ่ะ ลองเดินขึ้นไปฮะ
กินตรงนี้เนี่ยมันก็ดูแบบวิวดีเนาะ
เออชิล
แต่ชิวอย่างนี้ไหมล่ะ มีเอาผ้ามาอยู่นะ
พอนั่งฟรีเหรอ
แล้วมึงหลัง
เอาเอาเอา เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเอามาใหม่ เร็วเร็วเร็ว มีไงหลังอีกใครดึงมา
ตรงนี้ไหมล่ะตัวเองมีโต๊ะนี้อยู่นี่ไงเห็นไหม
อ๋อ
ได้ครับลงไหม
แต่ข้างในมีนะ ก็ตรงนี้ก็ได้ทีเดียว
ตรงนี้แหละ
อืมทีเดียว ด่านเก็บค่าบริการอ๋อเมื่อกี้เก็บแล้วตรงนู้นเลย อะไรอ่ะ
พี่เอกส่งมาให้ไง
กวนไหมล่ะ เก็บซองไม่ค่อยอยู่ เส้นทางศึกษาธรรมชาติคือยังไงเฮีย แต่ไม่มีใครเดินไปเลยนะ
อันนี้ไม่ได้ขึ้นข้างบน อันนี้คือเดินแบบ
อ่า
เดินทำ
เจ็ดร้อยเมตรระยะทาง มีเรือคายักนะเจ๊เอาวะ นี่ไง เรือที่เรา
พอเลยเรือคายัก ใครชวนไปอีกโกรธแล้วนะ
เรือคายัก ใครชวนอีกทีโกรธ <laughs> ไม่เอาอีกอ่ะ น่าจะดีนะ
ไม่
ฮะ เราเจอสิ่งสัตว์ประหลาดนะครับ เฮียทะเล เฮ้ย เฮ้ยเฮียทะเล แม่งลงไปเว้ยเฮ้ย เห็นไหมเห็นไหม เออมันลงไปเลยเว้ย น่าจะตรงนั้นเป็นที่ดำน้ำสน็อกเกิลนะ เอ๊ะพี่
เอ๊ะตามไปล่าไอ้
นะ
ตัวเหี้ยนั่นก่อน
จะกินใช่ไหม <laughs> พี่จะกินใช่ไหมครับ จะต้มหรือจะตุ๋นนะ
ยังยังไม่เคยลองเหี้ยทะเล
<laughs> เฮียทะเลน่าจะเหนียวเหนียว โอเค เอง
ไปค่ะ
มา ทำไร
ถ่ายวีดีโอบ้าง
มีบริการอาหารด้วยครับ ร้านอาหารตรงนี้ แผนที่ท่องเที่ยวจุดชมวิวต่างๆ ตอนนี้เราอยู่ไหนอะ ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนอะเจ๊ อยู่ตรงไหนเราเรือตรงนี้
เมื่อกี้เราอยู่ตรงจุด
อยู่ตรงไหน
เราคงอยู่
บริการอาหารอ๋อตรงนี้ไงตรงบริการอาหารนี่ไงเนี่ยศูนย์บริการอาหาร อ่าเดินไปอีก น่าจะสุดเลย ที่ก็ห้องมี lifeguard ด้วยครับ หน่วยพิทักษ์การช่วยเหลือชูชีพ ของที่นี่ ถ่ายรูปเข้ากล้องป่ะ ถ่ายรูปเข้ากล้องป่ะเสียงอะ ไม่สวยเลย ดูไม่สะอาด สวยปะ ไม่สวยเลย
ฮะ
ไม่สวยเลย
ใช่ ก็คิดว่า
แต่เกาะห้องผมก็รู้ว่ามันไม่สวยอยู่ละ ไม่เหมือนพีพี
มันไม่มีปะการังปะ
ไม่มีเลย
หรือว่ามันอยู่
จุดชมวิว สามร้อยหกสิบ องศานะครับ เดี๋ยวเรา เริ่มจะขึ้นไป นี่คือขั้นที่หนึ่ง เดินไปเรื่อยๆ ถึงเรือนยอด ชั้นเรือนยอด จุดชมวิว ขั้นที่สอง บันไดจะชันนิดนึง ไป ไปต่อ เนี่ยถึงละ น่าจะสุดละ เออว่ะ สวยไหมลูกพี่ ถึงจุดชมวิว สามร้อยหกสิบ องศาแล้ว ที่เกาะห้อง ข้างบน วิว
ดำเพราะเนี่ยแหละ
สวยอยู่นะ ใช่ไหม เห็นเราไหม